ขอต้อนรับสู่ Call of Duty Mobile และตอนนี้เราก็อยู่ใน Battle Pass Shadow Return ที่ได้ขนยุทโธปกรณ์ต่างๆ มากมายมาให้ทุกท่านจับจองเป็นเจ้าของกันอีกแล้ว ในราคาเริ่มต้น 440 CP และ Battle Pass Premium 960 CP เท่านั้น แต่ทว่าดูเหมือนจะไม่ใช่ประเด็นหลักของเราในวันนี้ เพราะยอดวายร้ายผู้แปรพักของเรานั้น มีแค้นที่ต้องชำระ ใช่แล้วล่ะ ผมมีนามว่า Templar หนึ่งในสมาชิกพันธสัญญาแห่งความมืด แต่ตอนนี้น่ะ มันไม่ใช่อีกแล้ว เพราะพวกมันนั้นได้ทำสิ่งที่มันไม่ควรทำอย่างยิ่ง มันเอาลูกสาวผมไป โซเฟีย
ลูกสาวอย่างนั้นลูกสาวสวยหรือเปล่าอะลูกสาวมีแฟนหรือยังจีบได้หรือเปล่าครับพอดีผมก็พอตัวอยู่เหมือนกันนะ
ลูกสาวโอ้โห น่าจะน่ารักเนี่ย แม่ชื่อก็น่ารักอยู่แล้วโซเฟียด้วย
เดี๋ยว
ครับผมแหมอยากจีบลูกสาวคุณจังเลย
แม่น่ารักจริงๆเลยนะ
กำลังดราม่าอยู่เฮ้ย กับภารกิจ ตามล่า Stansfield ซึ่งเป็นกิจกรรมใหม่ของ Call of Duty Mobile เพียงแค่คุณเข้าเล่นโหมด Multiplayer หรือ Battle Royale ก็จะได้รับเบาะแสเพื่อตามหา Stansfield เพราะมันนี่แหละ เป็นตัวการของเรื่องทั้งหมดแถมยังเป็นหัวโจกของกลุ่มพันธสัญญาแห่งความมืดด้วย กลุ่มที่ขโมยลูกสาวผมไป ผมจะตามล่ามันและทวงคืนลูกสาวผมให้ได้ ให้ตายสิ Stansfield อาจจะซ่อนอยู่ในที่แห่งนี้ก็เป็นได้นะ เพราะฉะนั้นแล้ว เราลองไปหาตัวในโหมด one shot one kill กันดีกว่านะครับ หนึ่งช็อตหนึ่งช็อตเนี่ย มา แม่นินจาเฮ้ยเก็บสอง มีการปะทะกัน แม่เนี่ยเกือบแล้วแม่นินจา โอเค น่าจะเดินมาโอ้โหสไลด์มาเลยทีเดียวแน่ไอ้พวกนี้มันน่าจะเป็นลูกน้องของ Stansfield แน่ๆเลย มันต้องส่งคน โอ้โหเดินไวซะด้วยเดินไวซะว่าไงคะว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวลูกชิปไป ลูกกระสุนหมดเดี๋ยวตามมาปะล่ะตามมาปะล่ะเอ้ยอาทิริแม่สาวคนนี้ก็เป็นสมาชิกพันธสัญญาแห่งความมืดกับสแตน ขออธิบายแป๊บหนึ่งได้ไหมล่ะ เจอกันอีกเอาเจอกันอีกแล้วนี่อาทิรินี่คือสมาชิกหนึ่งในพันธสัญญา โอเคเราจะไม่พูดถึงเธออีกนะ เอาว่าไงพี่จะ ว่าเดี๋ยว เฮ้ piercing shot เอาละขอยุทโธปกรณ์แป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งมานะไม่กันเดินซ้ายเดินขวาไปด้วยดีกว่าโอเคได้กระสุนเพิ่มไม่อาจารย์ไม่ สมาชิกพันธสัญญาความมืดแม่เนี่ยน่ากลัวสุดแล้วที่เหลือก็แค่ลูกน้อง Stansfield ที่มันไม่ได้อะไรมาก ไม่จะโอ้พลาดได้ยังไงเนี่ยพลาดโอ้ขอบคุณมากที่ยิงให้นะแม่เกือบไปแล้ว เดินตามมา แม่นชิบ เดี๋ยว โอเค ถือว่ารอดมาได้นะ แต่ภารกิจครั้งนี้นะบอกได้เลยว่า ผมไม่ได้ลุยเดี่ยว เพราะว่าคู่กัดอันดับหนึ่งของผมนะ่ะได้ตัดสินใจที่จะร่วมมือในการทำภารกิจครั้งนี้ด้วย ใช่แล้วล่ะ เขานั่นเอง ไงเพื่อนไม่ได้เจอกันนานเลยนะ กดมึงใส่บ้าอะไรมาวะเนี่ยเอ้ยชิวๆหน่อยนะเพื่อนเนี่ยไม่อยากให้เพื่อนเครียดนะแต่งเท่ๆหน่อย เอาละ รอบนี้เรามีสหายมาด้วยเขาแต่งเป็นคาวบอยโอเค หลังจากเราทำภารกิจนี้เสร็จเราอาจจะได้เบาะแสของไอ้เจ้า Stansfield บ้าง มีสหายร่วมภารกิจอย่างโกสอย่างมันต้องโอ้โหเธอไหมไปก่อนเลยเอาละเพื่อน นำไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันตามไปนะ นำไปเลยสหายเดี๋ยวฉันคุ้มกันให้ถ้าเราร่วมมือกันน่ะไม่มีอะไรหยุดเราได้แน่นอนเลยเพื่อน
Goodbye, my lover. Goodbye, my friend.
เอาละ ยึดจุด 4เอาละตอนนี้เราเจอทีมที่โหดสุดๆไปเลยอาจจะเป็นลูกน้องของ Stansfield ที่มีคุณภาพนะครับผมโอ้ยกด โอเคกดคนเมื่อกี้เขาแม่นมากเลยแหละผมจะบอกให้นะเดี๋ยวเพิ่งโอ้โหไม่ไหวไอ้ตายไม่กล้าออกไปเลย ได้มุมยิงที่ดีได้มุมยิงที่โอเคเดี๋ยวมาเยอะมาโอ้ขวาเข้ามาเอาเลยเอาเลยไงล่ะโอเคยึดจุดยึดเดี๋ยวอ๋อ ตายตอนนี้เขายึดบีกันหนักมากๆเลยแล้วก็มันเป็นที่กลางแจ้งด้วยผมไม่รู้จะเข้าไปยังไงเดี๋ยว ชิบหายแล้วแต่เดี๋ยว เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าวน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  มันช่างคุ้มค่าซะจริงๆตอนนี้เราได้2 point เราได้2 point ยังมีโอกาสตีตื้นโอเค ยึดสีด้วยยึดสีด้วยเดี๋ยวมาโอ้โหบอทอปมากันเยอะดีนะแม็กยาวโอ้โหรู้สึกว่าแต่งแบบนี้แล้ว reload ช้าไปอ๋อเดี๋ยวโอ้โหมาให้ซุ่มให้เสียงกันสิว่าโอ้โห reload ช้าจริงนะเนี่ย เอาเธอไหมยัดรูไปก่อนน่าจะมาโซน A โอเคโอเคยึดกลับก่อนยึดกลับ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  แค่นั้นแหละไปแล้วจังหวะนี้ เดี๋ยว รู้สึกมีอันเนอัน ชอบซุ่มดีนักโอ้โซนบีไม่มีวันไม่มีวันต้องเฝ้าโซนบีไว้หนักมากอะตอนนี้ ชอบเดี๋ยวโอ้โหมันมารู้การมีอยู่ของเราแล้วเดี๋ยวไปทางอื่นดีกว่า ชิวไปแล้วแจ้ไป หมอบอะไรเล่าหมอบอะไรเล่าเดี๋ยว มาเยอะมาเยอะจังเลยเนอะไม่ไหวแล้วไม่ไหวตอนนี้ดีกว่า sentry gun แค่นั้นแหละไปแล้วไปก็เดี๋ยวพี่ก้อนอาด ไม่ตายต้องใช้สิ่งนี้แล้วล่ะ
เชิญพบกับ Score Streak Orbital Laser
เพียงแค่คุณเปิดแผนที่และ mark เส้นทางให้กับอุปกรณ์เท่านั้นละก็จะมีลำแสงอานุภาพร้ายแรงสูงมาปกป้องพื้นที่ของคุณ <laughs> อดได้บีไปเอาเธอไหมไปเฮ้ยโอเค โอ้ เฉียดแค่3แต้มโอเกือบตาย โอ้ว้าวดูดิเพื่อนโกดเป็นคนแบกทีมเราจะบอกให้ไหมเขาเก่งจริงๆเลยครับ เอาผมไปจากที่นี่ทีเถอะนะ ในการจบเกมได้แต่ละรอบคุณจะได้แต้มเบาะแสในการค้นหาและจะปลดล็อกยุทโธปกรณ์ต่างๆตามทางขึ้นอยู่กับแต้มที่คุณสะสมไว้ซึ่งมีอีกมากมายเลยที่รอให้คุณปลดล็อกไม่ว่าจะเป็นปืนสุด exclusive หรือยอดทหารโอเปอเรเตอร์ที่หาที่ไหนไม่ได้แต่ตายเถอะ ถึงจะได้เบาะแสมามากขนาดนั้นแล้วก็ยังไม่มีวี่แววจะเจอตัวมันเลยให้ตายเถอะ Stansfield แกไปมุดหัวอยู่ที่ไหนวะเนี่ย หรือว่าจะไปอยู่ที่นั่นกันนะ map ใหม่ที่เพิ่งมาเวแคนน่ะ
ทำไมถึงคิดว่า Stansfield จะอยู่ที่นั่นกันล่ะครับแม่
อ๋อ ไม่มีอะไรแค่อยากขาย map ใหม่เฉยๆ แกต้องอยู่ที่แห่งนี้แหละ Stansfield นั่นเจอ
Get down, sniper!
เดี๋ยว sniper ไม่สู้ไอ้ตายอ้อมไปดีกว่านะระยะ sniper น่าจะเพ่นกระบาลเราได้ง่ายๆโอ้โหเจ๋งมากเลยเพื่อน โอ้โหไม่ artillery ไม่ artillery เจอกันอีกแล้วนะ
I'm fastest boy.
เอ้ยมีคนวิ่งผ่านเมื่อกี้เนี่ยเอ้ยไปไหนเราเนี่ยเจอพรวดซะ <laughs> ไหนขอดูหน้าชัดๆนะ เอ้ยเพื่อนโกด ทำไมไปอยู่ฝั่งนั้นน่ะ ให้ตายสหายเราแปรพักอย่างนั้นเหรอทำไมไปอยู่ฝั่งนั้นได้วะน่ะเฮ้ยเพื่อนโกดมาคุยก่อนได้ไหมเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ไหมไม่ใช่เพื่อนโกดโอเค เอ้ยโกดคุยก่อนโกดคุยกันก่อน นี่สหายเราไปร่วมมือกับ Stansfield แล้วอย่างนั้นแหละ แย่มากแย่ที่สุดเลยเดี๋ยวช่วยเพื่อนยิงก่อนอ๋อยังมีคน แค่นั้นแหละอ๋อโอ้โหยิงหลังยิงอย่ายิงทีเผลอสิครับโอ้โหแย่ลัดเพื่อนไม่ทัน ยิง เอาอ๋ออาซีช็อกเพื่อนโถเอ้ยตกใจหมดเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเยอะอยู่เยอะอยู่เดี๋ยว artillery โอ้โหมีตัวตนหรือเปล่าเนี่ยมีตัวตนหรือเปล่ามีตัวตนหรือเปล่าเนี่ย reload อยู่หรือแม่นาง เดี๋ยวเองเจอแผนนี้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งยิง slow ตรงนี้แหละ slow ตรงนี้ดักมันต้องมีคนเข้ามา มันจะไม่เข้ามากันเลยหรือไงวะเนี่ย เอ้า โถเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหทีนี้มา ทีนี้ละมานะโถ ว่าแต่เพื่อนโกดไปไหนเอ้ย อ้อมห้องน้ำแน่เลยเนี่ยว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะเอ้ยเดี๋ยวไปข้างหลังหรือเปล่านะเอ้ยเดี๋ยว หาตัวจับยากจริงๆเลยนะเนี่ย ไอ้ทางนี้เนี่ย <laughs> ชอบโผล่มาดักเนี่ย นั่นว่าแล้วต้องมานะ เฮ้ยโอ้โหขอบคุณมากเลยที่ซื้อ Battle Pass ของเรานะครับผมโอ้คนนี้โอ้คนนี้ถึงยังไม่ได้ซื้อก็ขอบคุณที่เล่นเกมเรานะครับ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห หวัดดีตัวฉันอีกคนได้เวลาศึกแม่ไม้มวยไทยแต่โอ้โหเดี๋ยวเพื่อนซื้ออะไรก่อนซื้ออะไรก่อน จุกก่อนจุกก่อนจุกก่อนสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าได้ไปไหน ไปไหนแล้วไปไหนแล้วเหมือนจะมาเกิดกันฝั่งนี้แล้วใช่ไหมโอ้โหสวัสดีแม่นางสวัสดีเดี๋ยว ปรากฏตัวดีมาก <laughs> อ้าวตัวฉันอีกคน เฮ้ยโอ้โหโดนตุ๋ยหลังโถเอ้ย ไปไหนแล้วอู้ไกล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 ลอง ยืนยิงนิ่งๆยืนยิงนิ่งๆโอเคเพื่อนเรามาโอ้ตัวฉันอีกคนตัวฉันอีกคนตัวฉันอีกคนตัวฉัน ว่าจะไม่รอดซะแล้วนะเฮ้ยเกิดฝั่งไหนแล้วทีเนี้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหนัวหมาศัตรูโอเคโอ้ ตัวฉันอีกคนแหม่มุมยิงดีเหลือเกินนะเนี่ยจุดแคมป์เลยแหละเรา อ้อมทางหน้าต่างนี้ไปดีกว่านะ โอเคเอาหวัดดี <laughs> จังหวะได้เหลือเกินนะเราเนี่ยแม่โอเคจากนี้โอ้ตัวฉันอีกคนมุมดีอีกแล้วนะโอเคตอนนี้เราเหลืออีก3ศพเท่านั้น ก็ปิดสวยๆแล้วแหละเอาละ หนึ่งศพโอเคโอเคศพซ้ายศพซ้ายไอ้ตัวฉันคนตัวฉันอ่ะ โถ่เอ้ยเพื่อนล้าซะก่อน แม่ เกือบเท่แล้ว เฮ้ยนั่นมันเพื่อนโกสเนี่ยนะขอบคุณที่มาร่วมศึกกันอีกแล้วก็ตัวฉันอีกคนที่แบบ ช่างเหอะสมาธิสั้นจังเลยเนี่ย และอย่าลืมมาทำภารกิจปฏิบัติการตามล่า Stansfield นะของรางวัลเด็ดเพียบเลยละจะบอกให้แต่ถึงเราจะตามหาเบาะแสได้เยอะแล้วก็ตามแต่ เราก็ยังไม่เจอตัวมันเลยเนี่ย มันไปมุดหัวอยู่ที่ไหนเว้ยไอ้ Stansfield มันไปมุดหัวอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยว่าไงล่ะเพื่อนผองได้เขากำลังตามหาคนอยู่ละเพื่อนฉันช่วยได้นะจะบอกให้นะฮะ นายว่ายังไงนะฮะอย่างนายเนี่ยนะแต่งตัวสมซ้อซะขนาดนี้จะมีปัญญาช่วยฉันได้อย่างนั้นเหรอดูถูกกันไปเถอะดูถูกกันเข้าไปเลยเพราะว่าฉันน่ะไม่ได้กระจอกอย่างที่แกคิดหรอกนะเพราะว่าฉันน่ะ เป็นยิ่งกว่าประธานบริษัทซะอีกถ้าแกดูหน้าฉันดีๆนะฉันคือ ประธานาธิบดีแห่ง เล่นอะไรไม่เข้าเรื่องเลยเนี่ย เดี๋ยวก็ซวยยันประธานบริษัทหรอก เนี่ยเดี๋ยวมาลองปืน Battle Pass ดูดีกว่า ลองยิงดู เอ้ยมันก็นิ่งใช้ได้เนี่ย ไม่มีสะเก็ดไฟที่ปากกระบอกปืนด้วยล่ะจะบอกให้นะดูสิ เฮ้ย ไม่มีจริงนะเอ้ยหรือว่าเราลืมปรับกราฟิกอีกเนี่ย เออช่างมันเถอะ